สวัสดีค่ะ Nicharas Trading นะคะ วันนี้นะคะเทรด Forex ไม่ได้มีแค่ทองคำนะคะ8คู่สกุลเงินยอดนิยมนะคะ ลองเปิดใจอยากให้ลองมาเทรดดูนะคะ รับรองว่าเทรดง่ายกว่าทองคำเป็น100เท่าเลยค่ะ บอกเลยนะคะสำหรับใครที่ตอนนี้ที่เทรดแต่ทองคำแล้วปวดหัวกับทองคำนะคะ ลองปันใจมาเทรดกับคู่สกุลเงินที่อยากจะแนะนำให้รู้จักกันนะคะ กับ 8 คู่สกุลเงินหลักนะคะ วันนี้ที่บอกเลยว่าเป็นยอดนิยมสำหรับเทรดเดอร์เลย รับรองว่าเทรดง่ายกว่าทองคำเยอะเลยค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ คู่แรกนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเทรดทองคำโอเคละเอียดคู่ที่2นะคะ จะเป็นในตัวของยูโรโซนนะคะ กับดอลลาร์นะคะ หรือ EUR USD นั่นเองนะคะ คู่ที่3นะคะ ก็จะเป็นดอลลาร์ กับ JPY นะคะ หรือ USD นะคะ JPY นั่นเองนะคะ คู่ที่4นะคะ ตามมาดีเลยก็จะเป็นในตัวของ Pound นะคะ Sterling นะคะ กับดอลลาร์หรือ GBP USD นั่นเองนะคะ แล้วก็คู่ที่5นะคะ ก็จะเป็นดอลลาร์ฟรังก์นะคะ ก็จะเป็น USD นะคะ CFD นะคะ แล้วก็คู่ที่6นะคะ จะเป็น USD CAD นะคะ หรือดอลลาร์กับ Canadian นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าคู่นี้นิชาชอบมากๆนะคะ บอกเลยว่า เทรดแล้วกำไรแบบเท่าตัวจริงๆ แล้วก็ถือว่าเห็นผลสำหรับตัวเองนะคะ แล้วก็คู่ที่ต่อไปนะคะ ก็จะมีตัวของ Australian นะคะกับ USD นะคะ แล้วก็คู่สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นในตัวของ New Zealand นั่นเองนะคะ กับ USD นะคะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่า8คู่สกุลหลักที่คัดมาให้วันนี้นะคะ คือค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะคะ เป็นคู่ที่ยอดนิยมแล้วก็ spread ก็ไม่ได้แรงมาก อย่างที่บอกนะคะว่าการเทรดทองคำนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเทรดกับมันอยู่ทั้งวันก็ได้นะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราแบบเหมือนกับว่าแบบเหมือน เรา SL กับมันหลายๆครั้ง แล้วลองไปดูกับคู่เงินอื่นบ้างก็ได้นะคะ เพราะว่าต้องเข้าใจว่าในตัวของทองคำเองนะคะมันมีกองทุนค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ในตัวของคู่สกุลเงินอื่นนะคะมันมีปัจจัยที่ตามเศรษฐกิจเลย ถ้าเกิดเราอ่านข่าวว่ายังไงข่าวมันก็จะวิ่งตามนั้น ฉะนั้นแนะนำว่าอยากจะให้ลองเปิดใจนะคะ ไปลองเป็นเทรดคู่สกุลเงินที่แนะนำมาตามข้างต้นนี้นะคะ เพราะว่าจะได้เทรดง่ายขึ้นและจะได้ไม่เครียดด้วยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนนะคะ ก็คือว่าอยากเทรดทองคำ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 เชื่อไหมว่าหลายคนนะคะ เข้ามาเทรดในตัวของค่าเงินแล้วรู้สึกว่าชอบมากกว่าทองคำแล้วหลายคนก็ love ไปเลยก็มีนะคะ ลองเปิดใจดูค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะเทรด Forex ไม่ได้มีแค่ทองคำนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะเรียนรู้การเทรดพื้นฐานนะคะ ถ้าเป็นมือใหม่แล้วก็มือเก่านะคะ อยากเทรดคนเดียวแล้วมันเหงามาเทรดด้วยกันดีกว่านะคะ กับกลุ่ม ของนิชาเองค่ะ ก็จะมีข่าวให้มีสัญญาณการเทรดให้มีวิเคราะห์ให้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะ ก็สามารถคลิกนะคะ Line แอดนะคะ มาได้ที่ Line NC142 นะคะ แล้วก็ทักมาได้นะคะ วันนี้ง่ายๆเลยเงื่อนไขไม่ได้เยอะเลยนะคะ ไม่มีเสียค่าคอร์สด้วย สำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีประโยชน์นะคะ ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ